มึงแน่พี่น้อง นี่ล่ะจ้ะมาเช็คของแล้วว่าของขาด เอ่อ <laughs> เว้าผิดอีกแล้วค่อย ว่าฟักทองค่อยอยู่กับสีทองทองเด้อรุ่งเรืองเนาะค่ะเนาะทำงานอยู่กับสีทองทอง มาเบิ่งว่าอันใดขาดก็สิได้เก็บมาใส่เนาะพี่น้องค่ะ เบิ่ง พุ่นน่ะ เต็มอยู่กับมีแต่อันเดียวเด้อจ้าเด้อพุ่น อืม ทำงานอยู่กับสีทองทอง กินได้สุพรรณเด้อค่ะเด้อแต่ว่าเอ่อส่วนมากเขาเจ้าสิไปเฮ็ดอันน่ะหน้ากากเฮ็ดฮาโลวีน แกะสลัก แต่ซุมนี้เขาเจ้าก็สิกินเนาะค่ะเนาะกินได้ค่ะแซ่บ แต่มันสิมีบางพันธุ์ที่แซ่บมากแล้วก็หอมมาก คุณ มีทุกพันธุ์เด้อค่ะเด้อ มีทุกพันธุ์จ้า บ่มีเวลาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องขายยากหลาย มีสุพันธุ์ ไอ้หลักว่าพันธุ์ใดนอแซ่บเจ๊ตาก็แม่นคนกินบักอือก็สิได้กินปีนี้ล่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเป็นคน ดูแลเป็นคนเบิ่ง เบิ่งซุแนวพุ่นผู้หนึ่งถอนหญ้าให้พุ่นจักหน่อยยายตาก็จะได้ไปถอนซอย เก็บดอกไม้แล้วแล้วหันเก็บดอกไม้ทิ่มเนาะค่ะเนาะเก็บดอกไม้ทิ่มพุ่น สวยมาก งามลูกค้ามา งามหลายพี่น้องค่ะ อยู่กับสีทองทอง เนาะเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งไหมเนาะค่ะเนาะขันอยู่ในเฮียนน้อยก็สิเป็นพวก เอ่อฟักทองน้อย หรือบักอือน้อยที่เขาเจ้าใส่ประดับ เอาไว้ค่ะ เอ่อ ประดับหน้าบ้าน เนาะค่ะเนาะ ประดับหน้าบ้าน ตัวนี้สิใยหนาใยใหญ่ เอ่อ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เป็นใยหนาหนา สำหรับยายตาว่าบ่แซ่บ แต่ตัวนี้ number one ตัวนี้คันผู้ใดมาซื้อเด้อค่ะเด้อ ตัวนี้สิแซ่บ แซ่บมากคันแม่นข้าวโพดก็แม่นข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ พี่น้องค่ะคันแม่นข้าวโพดก็แม่นข้าวโพดข้าวเหนียว มันสิหอมคือมันฝรั่ง หอมคือมันฝรั่งเนื้อแน่นเนื้อเหนียวเหนียว โอ้ย เว้าแล้วก็พันกันลิ้น นี่เบิ่งดีๆนะคะเดี๋ยวมันสิน้อยๆอยู่นี่ เอ่อสิเก็บไว้ในในบ้านเนาะค่ะนะ เก็บไว้ในเรือนน้อย นี่ สิแซ่บมาก พันธุ์นี้แซ่บมาก พันธุ์นี้ก็โอเคเฮ็ดกับข้าวได้เฮ็ดกับข้าวได้แซ่บคือกัน ส่วนอันน้อยๆคลอกแค่แล่นี่เพิ่นก็เอาไว้ประดับ เพิ่นก็สิเอาไว้ประดับ อืม เอาไว้ไป เอ่อ ประดับหน้าบ้งหน้าบ้านฝรั่งเนาะบ่คือบ้านเราเด้ ปลูกไว้แต่กิน อันนี้เขาเจ้าก็ปลูก อันนี้ก็กินได้ กินได้ แต่บ่ฮู้ว่าแซ่บบ่เพราะว่าพันธุ์นี้บ่คันได้เคยกินแต่สิลองเอาไปกินอยู่ เอาไปเฮ็ด เอ่อ ขนมหวานนี่ นี่ค่ะ มาเอาเด้อค่ะเด้อ เก็บไว้ถ้ากินค่ะ คุณป้าข้าวโพดข่อย สั่นดอดดอดแดดแดดพี่น้อง ป่าสตรอเบอรี่ ออกจากป่าฟักทองที่ทางพุ่นค่ะ ป่าบักอืออยู่ทางพุ่น ก็มาย่างเบิ่งป่าสตรอเบอรี่ เนาะ มีหญ้าก็ดึงหญ้า อันใดที่เราบ่ต้องการเราก็เอาออก เอ๊ะ เรื่องงานของหมาดำ บางคนสิถามว่าเอ้า คือบ่ไปหาเฮ็ดงานนำโรงงอกโรงงานยายตาบ่ได้มักเด้อค่ะเด้อ ยายตาบ่ได้มัก อยู่จั่งซี้อยู่กับธรรมชาติบ่ต้องเว้ากับไผ เขาบ่เว้าก็เว้ากับเจ้าของนี่ล่ะ ถุงมือ บ่ต้องเว้ากับบ่ต้องไปไอ้นี่กับไผบ่ต้องไป ยุ่งยากกับผู้ใด เอ้า ลืมเอาขาตั้งกล้องมานำเอา ข้อยก็ได้ เอ้า ยืมแหน่บักจก เมื่อยก็หยุด หายเมื่อยก็ เฮ็ดต่อ ไปพี่น้องสู้ต่ออีกสองชั่วโมงก็กลับบ้านแล้วจ้า เดี๋ยวสิพาไปตกปลาเดี๋ยวสิพาไปตกปลามื้ออื่น มื้ออื่นวันเสาร์วันอาทิตย์เดี๋ยวพาไปตกปลาค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้อูปลา นี่ปลาซิ่นนี่ ที่ไปตกมาเนาะค่ะเนาะ อูอันนี้สิเอาไว้จะทอด อูสิเอาไปสิเฮ็ดห่อข้าวไปตกปลามื้ออื่น อันนี้แกงเห็ด แกงเห็ดมันปูที่เราไปเก็บมาใส่ยอดบักอือค่ะ แกงนัวๆเลย ซดน้ำกอกๆอืม อืม อันนี้จ่งไว้ถ้าผัด ผัดเนยทอด ผัดเนยห่อข้าวให้บักหล่าไปโรงเรียน ผัดหอมๆ ผัดใหม่ๆมันแซ่บ ใส่ขนมปงขนมปัง ป้ายใส่ขนมปังใส่ตับบด ฝรั่งเขาเจ้ากินจั่งซี้เนาะ มันก็เลย มันก็แซ่บของเขาเจ้าล่ะ จืดๆจางๆ แต่เฮ็ดใหม่ใหม่มันก็แซ่บค่ะ เฮ็ดใหม่ใหม่มันสิหอม อันนี้ก็ทอดเนยบ่ได้ทอดน้ำมัน เอ่อ ทอดเนย ปลาตัวนี้สุกไวเด้อค่ะเด้อ ปลาตัวนี้สุกไว อืม เอาอูหม้อจั่งซี้ อันนี้ผักอีตู่ไทยบ้านเราเด้อ อาพาปลูกไว้ อืม มาโปะเลย ปลาตัวนี้สุกไวนี่สิสุกแล้ว เพื่อน สุกแล้วนี่ซ้ำนี่สุก รอให้สุกแล้วมีแต่ว่ารอให้มันนั่นน้ำ บกลงจะค่ำเนาะพี่น้อง แซ่บๆจ้า มาเด้อมาเด้อไปเลิกงานมาก็มีคนเฮ็ดกับข้าวมาให้กินขอบคุณหลายๆเด้อบุญข้าวบุญน้ำอิ่มหลาย พี่น้องค่ะ กลับมาฮอดก็ว่าสินึ่งข้าวไก่เจ้าของเฮ็ดแล้วๆบ่ได้เฮ็ดซ้ำเฮ็ดแล้วๆบ่ได้หมักซ้ำเว้าผิดอีกแล้วข้อยเฮ็ดแล้วๆบ่ได้หมักซ้ำ มีคนใจดีเฮ็ดกับข้าวให้กินอีกแล้วมื้อนี้ ได้กินหลายมื้ออยู่เด้อพี่น้องเอ้ยขนาดกันต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวไว้เจ้าของยังบ่กินก๋วยเตี๋ยวเจ้าของนะ ไปกินอันอีหยังก็ล่ะ ไก่ใต้น้ำติโอ้ยข้อยก็ได้เนาะ ตรงเนี้ยแซ่บหลายกะนาย ของฟรี แซ่บหลายก็แม่นของฟรีนี่ล่ะ บ่แม่นได้กินแต่แม่เด้ลูกเต้า มาตองมาแต้งได้กินน้ำมืดเบิ่งเนี่ยน้าพาเพิ่นอบไก่มาให้กิน เฮ็ดไก่ใต้น้ำมายายตา ยัดปลาใส่เตาอบ สีสวยสวยแซ่บแซ่บไปตกอีกยายปองเฮาไปตกอีก ผู้ใดว่ากินกะสร้างข่อยกิน นี่แซ่บหลายนี่ ปลาตากแห้ง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บหลายไตลองงองค่ะ